นอน พาน้ำว้านอน ฝุ่นเยอะ ติดจมูกฝุ่นเยอะ พาน้องน้ำว้านอนแล้วค่ะ น้ำว้าชอบนอนกับแม่ นับวันจะโตคืนโตวันแล้ว โตเป็นสาวไปเรื่อยแล้ว ปูสาดไว้ล้อน้องน้ำว้าเฮ็ดหยังแล้วแล้วน้องน้ำว้านอนถ่าเลย เอาหมอนมานอนน้ำน้องน้ำว้าเลย น้ำว้าน้อยหูความหลาย แล้วก็มักนอนน้ำแม่ แต่ละมือเนี่ย ถ้าแม่บ่มานอนน้ำกับสายตาอ่อน แม่นอนอู้กับไปหมนอยากให้แม่มานอนน้ำ ถ้าเอามานอนน้ำดีหลายนอนนอนโดนหลาย น้ำว่า แม่ก็นอนน้ำลำว่ามีความสุข น้ำว่าน้อย ชีวิตของน้องน้ำว่าน้อย ควายน้อยอยู่กับคน ความผูกพันอยู่น้ำกัน ชีวิตของน้องน้ำว่า จะความหลายเนี่ยเนี่ยมือตามเมาๆอยู่เนี่ย จะความหลาย เขาบอกมานอนน้ำก็อ่อนเขาคือเก่า ไปหม่นไปอ่อนมานอนน้ำ ถ้ามานอนน้ำดีหลาย ความสุขของคนเลี้ยงควายนะจ้ะ อยู่กับควายสิล่ะ มันรังเกียจรังงอนเขาดอก เขาก็บ่เหม็นเด้เขากินยาเขาอาบน้ำขึ้นมาโตแห้งแล้วเขาก็บ่เหม็น หอมแก้มเขาก็บ่เหม็นน้ำว่าน้อยเป็นตาหัก บ่มีเหาบ่มีหยังเด้อจ้าควายของเนี่ย เฮ็ดพยาธิให้อย่างดี บ่มีเหาดอกจ้าบางคนก็สิว่าเอ้า นอนน้ำควายบ่ย่านเหาขึ้นเด้อ น้ำว่าน้อยบ่มีเหาจ้า น้ำว่าน้อยสะอาดบ่มีเหา เพราะว่าแม่เอายา ลาดหลังให้บ่มีเห็บมีหมามัดมีเหาดอกจ้า แต่ตัวเขาก็หอมตัวเขาบ่เหม็นเขาสะอาด ปูสาดปูสาดแล้วก็นอนน้ำได้เลย ฝุ่นหลายมือเนี่ย ฝุ่นหลายเล่นผ่าปิดจมูก นี่ฝุ่น ชีวิตน้ำว้าน้อยอายุสิเหรอจ้าแต่ละมือ ผู้ใดเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆจ้า ดงทองฟาร์ม เปิดยูช่อง YouTube ได้ประมาณสองเดือนจ้ะ มีผู้ติดตามหลั่งไหลเข้ามาไก่สิพอหมื่น subscribe แล้ว น้ำว้าก็ดีใจหลายขอขอบคุณทุกคนนะจ้า ขอบคุณทุก subscribe ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้น้ำว้านะจ้า น้ำว้าน้อยกะบ่มีหยังจ้าบ่มีความรู้หยัง น้ำว้าน้อยกะ นี่แต่ให้แม่ทายความน่ารักทายความเป็นอยู่ ว่าน้ำว้าสิเจริญเติบโตส่ำใด ความเป็นอยู่ของน้ำว้า ลงมาให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งเนาะจ้ามาให้พี่ๆตาตายายายเบิ่ง เบิ่งความหนาวฮักของน้องน้ำว้า ขอบคุณหลายๆเลยจ้าทุกแรงกำลังใจ น้ำว้าน้อยกับปลื้มใจบ่มีคำสิบอกสิเว้าขอบคุณ น้ำว้าน้อยก็ชอบนอนกับแม่สิล่ะจ้า นี่คือชีวิตจริงของน้องน้ำว้า ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงกว่าห้าโมงแล้วจ้าเป็นเวลาที่ว่าควายนอนเว้น เขาออกไปกินยา ออกไป เล่นน้ำออกไปกินยาเล่นน้ำเล่นตุ้มออกกำลังกายเขาแล้ว พากันเข้าคอก ช่วงนี้ยาน้อย ดงทองฟาร์มกับเสืออาหารมาเสริมให้ตัวละถ้วยครึ่งเศร้าแรงนะจ้ะ ตัวละถ้วยครึ่งพอได้กินเพียงนอนเว้น ยาบ่ใครมีจ้ะยาหน่อยแล้ว สงสารควายก็เอาหัวอาหารมาเสริม เขาคอกแล้วน้องน้ำว้าก็จะอ้อนคนอยากให้เขานอนน้ำมีกล้วยก็เอากล้วยให้จ้า กล้วยอยู่น้ำนี้หลายก็ตัดมะม่วงไว้ก็ให้ตัวละหวีสองหวีไป กินดีจ้าควายเนี่ย ควายของนี่กินกล้วยดี มีอย่างให้กินก็กินมีเพียงก็กินเพียงมีอย่างก็กินหาเลี้ยงง่ายจ้า เลี้ยงง่ายหูจักความ น้ำว้าน้อยก็โอ้ยนอนน้ำค้นดีหลาย เป็นชีวิตประจำวันเขาค่ะเขาจะนอนน้ำค้นเขาจะนอนจังสิ เขาคอกแรกสิว่าปูสาดให้เขานอน เขาก็จะมานอนนี่เริ่มรับแล้วได้จ้ะนี่กดคอกคอกคอกเลยนี่ รับแล้วนี่ กดคอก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 แล้วรับแล้ว ดีหลายคันเขานอนน้ำคันเขาหลุมเขาเก่าคันเขานอนน้ำเนี่ยดีหลายนอนอาปากสวอ